แตกตื่นกันทั้งถนนจู่ๆมีหญิงวิ่งเปลือยกายก่อนทะเลาะกับชายรายหนึ่งแต่ขณะที่ผู้คนต่างหลบเลี่ยงมีชายคนหนึ่งทำสิ่งที่อบอุ่นหัวใจ เมื่อเร็วๆนี้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในกลุ่ม WhatsApp ของฮ่องกงแสดงให้เห็นหญิงสาวเปลือยคนหนึ่งวิ่งอย่างบ้าคลั่งบนถนนก่อนที่เธอจะทะเลาะกับชายคนหนึ่งซึ่งผู้คนต่างพากันแตกตื่นกับเหตุการณ์ดังกล่าวแต่มีชายเพียงคนเดียวที่เดินผ่านได้ทำสิ่งที่ผู้คนต่างชื่นชม เว็บไซต์ เค เอช ศูนย์ หนึ่ง รายงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาโดยตำรวจเปิดเผยได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งบุกเข้าไปในร้านแห่งหนึ่งบนถนนวอฟู่นอร์ทพอยต์เธอแย่งของตกแต่งในร้านก่อนจะวิ่งออกไป เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจึงลงพื้นที่ตรวจสอบก่อนเปิดเผยในภายหลังว่าผู้ต้องสงสัยมีอาการทางจิตและมีทรัพย์สินของร้านเสียหาย คลิปวิดีโอความยาว หนึ่งนาที ยี่สิบแปด วินาทีถูกเผยแพร่ในกลุ่มอินเทอร์เน็ตของฮ่องกงและ WhatsApp ที่เกิดเหตุอยู่ตรงข้ามกับวอฟู่เซ็นเตอร์ในนอร์ทพอยต์มีการทะเลาะกันนอกร้านค้าที่อยู่ชั้นล่างของอาคาร ก่อนที่จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเปลือยกายและกรีดร้องและวิ่งไปอีกฟากของถนนแล้วหันกลับมาคุยกับชายสวมกางเกงเกาสั้นสีขาวไม่นานหญิงเปลือยก็วิ่งไปอีกฟากหนึ่งของถนนไกลออกไปแต่เท้ากลับลื่นไถลล้มลงต่อหน้าประชาชนจำนวนมากทำเอาหลายคนตกใจและผงะถอยออกห่าง หญิงเปลือยยืนขึ้นโดยไม่ปิดบังร่างกายก่อนจะเดินกลับมาที่ใจกลางถนนชายชุดขาวเดินเข้ามาจับแขนเธอไว้ทั้งสองคนผลักกันไปมาและดูเหมือนจะทะเลาะกันก่อนที่ชายชุดขาวจะผลักเธอพิงกำแพงและหันมาต่อว่าคนถ่ายคลิป อย่างไรก็ตามระหว่างที่ผู้คนกำลังตกใจและตะลึงกับสถานการณ์ดังกล่าวอยู่นั้นมีชายคนหนึ่งเดินผ่านเข้ามาใกล้เขาถอดเสื้อคลุมออกและยื่นให้หญิงเปลือยกายโดยขอให้เธอสวมเสื้อไว้เพื่อปกปิดและคลิปก็จบลงตรงนี้ ทั้งนี้หลังคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตให้ความสนใจกับชายที่ปรากฏตัวในตอนท้ายของคลิปและชื่นชมการกระทำที่อบอุ่นใจของเขาที่ถอดเสื้อคลุมออกเพื่อช่วยหญิงเปลือยกายรายนี้ อัลบั้มภาพ สิบสอง ภาพ